อากาศร้อนๆแบบนี้ต้องไอติม ไอศครีม กะทิ อืม สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนครับผม วันนี้บ่าวนิพลพา เอฟ ซี มาที่อำเภอชุมพวงครับผม เมื่อนี้คัดเลือกทหารอำเภอชุมพวงนะครับ บรรยากาศต้นไม้
มันกินแต่บักกะหล่ำส้ม
ส้มตำมีแต่ไส้กรอกบรรยากาศพี่น้อง คนหลายครับ โอ้โห ดู คนเยอะ ร้านน้ำขายดี คนหลาย โอ้ นี่เป็นงานไก่ย่าง อ๋อ ช่วงนี้กำลังพักเที่ยงครับผม คนหลายครับพี่น้อง ขนมครก
ครับเป็นขนมครกโบราณครับผม
ขนมครกโบราณ
ถ่ายแม่ค้าด้วยนะ
ครับ
มาทำคลิปถ่ายแม่ค้าด้วย
อ๋อ
ถ่ายแม่ค้าด้วยได้ต้องถ่ายให้แม่ค้าสวยๆเลยไม่สวยไม่ยอม
<laughs> แม่ค้าสวยอยู่แล้ว
ขนมครกบ้านชุมพวงครับ
อ๋อ
อันนี้เป็นโบราณแท้ครับผม
บอกครับ
ครับ
มีไส้อะไรบ้างครับเนี่ย
ต้นหอมข้าวโพดค่ะข้าวโพดเหลืออยู่อาทิตย์อันเดียวแหละ
ต้นหอมข้าวโพด อันละจักอันครับ เอ้ย อันละจักบาท